ในที่สุดฉันก็หาแอป HR ให้หัวหน้าได้สักที
นี่เธอแอป HR ที่พี่ให้หาตอนนี้ถึงไหนแล้วพี่ให้เวลาถึงพรุ่งนี้นะถ้ายังหาไม่ได้ก็เก็บของออกจากมรดกเลยจ้ะ
ฉันเนี่ยเป็นสาวน้อยน่ารักที่โชคร้ายที่สุดในโลกเลย
มาแล้วเหรอแล้วไหนล่ะแอปที่ฉันสั่ง
นี่ค่ะพี่
มันคือแอปอะไรอ่ะ
มันคือแอป Flash HR แอปที่จะช่วยให้คุณเข้าออกงานได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องงอเครื่องสแกนหน้า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตและอยู่ในขอบเขตที่คุณตั้งค่าไว้ก็สามารถสแกนเข้าออกงานได้ โดยที่ไม่ต้องงอเครื่อง
มันทำได้แค่สแกนหน้าเหรอแค่นี้มันไม่พอหรอกนะ
โธ่คุณพี่ ถ้าทำได้แค่อย่างเดียวผมคงไม่เอามาเสนอหรอกครับ ในแอปเนี่ยยังสามารถยื่นลาหยุดได้ ไม่ต้องงอกระดาษ ส่งได้อนุมัติได้ภายในแอปเดียว
แล้วมันต้องกดทดลองใช้ยังไงอ่ะ
เพียงกดลิงก์ใต้ bio นี้ ตอนนี้มีทดลองใช้ฟรี 7 วันด้วยนะ อย่าลืมมากดทดลองใช้ฟรีด้วยนะ
แต่ฉันต้องไปกดทดลองใช้ฟรีก่อน
เป็นไงล่ะ เจ้าแม่สมหวังประทานพร